น้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นแบบนี้ชาวนาบอกนะคะว่าต้องซื้อน้ำมันเติมเครื่องสูบน้ำแพงที่สุดวันละ 1,000 บาท บอกว่าตอนนี้แบกรับต้นทุนไม่ไหวค่ะ อยากจะให้รัฐออกมาตรการแล้วก็แก้ไขปัญหาให้พวกเขาเช่นเดียวกันค่ะ ชาวนาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากำลังเตรียมไถนาหว่านข้าวนาปีนะคะ ช่วงฤดูการเพาะปลูกข้าว แต่ว่าหลายคนก็ประสบปัญหาภาระต้นทุนที่สูงขึ้นคุยกับชาวนารายหนึ่งในตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูง นครราชสีมาบอกนะคะว่าตอนนี้ปุ๋ยมีราคาแพงมาก ชาวนาต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้น ตัวเขาเองเนี่ยค่ะลงทุนปลูกข้าว 11 ไร่ ใช้ปุ๋ยยูเรียไร่ละ 2 กระสอบ รวมทั้งหมด 22 กระสอบต่อการปลูกข้าวไปจนถึงการเก็บเกี่ยว ซึ่งช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ ซื้อปุ๋ยราคากระสอบละ 700 บาท แต่ว่าปีนี้ค่ะจำใจยอมซื้อปุ๋ยในราคาที่กระสอบละ 1,650 บาท ปุ๋ยที่เขาซื้อปีนี้แพงที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาเลยนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นกล้ากำลังเจริญเติบโตก็ต้องสูบน้ำเข้านาเพื่อหล่อเลี้ยงต้นข้าวด้วย ก็ต้องลงทุนซื้อน้ำมันดีเซลไปเติมเครื่องสูบน้ำก็บอกว่าราคาที่แพงขึ้นนะคะ ใช้เงินถึง 1,000 บาทต่อวัน เมื่อก่อนใช้เงิน 500-600 บาทเท่านั้น แล้วก็บอกว่านี่ค่ะเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นแบบไม่เคยพบเคยเจอเช่นเดียวกันค่ะ
เราซื้อน้ำมันวันเท่าไหร่ครับตา
บ่ แต่ซื้อมาเป็นกะลอนที่8 ลิตร 20 ลิตรมาเลยแต่ก่อนมาซื้อที่ละ500ที่กาย500ก็เต็มกะลอน ทุกวันนี่ ไปซื้อแล้ว600ยังไม่เต็มกะลอนเลย
อืม
เต็มมา600มาสูบเลย สูบได้แค่2 วันนะ
อืม เดือดร้อนไหมครับตา น้ำมันขึ้นอย่างเงี้ย
มาที่วัด เดือดร้อนมันก็ใช่นั่นแหละ <laughs> เพราะว่าน้ำมันมันแพงมาแล้ว
อืม
ก็อยากให้ภาครัฐมีมาตรการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ลดราคาน้ำมันลงอีกค่ะ เพราะว่าชาวนาก็บอกว่าได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่แพงแล้วก็ปุ๋ยที่แพงขึ้นด้วยนะคะ
เติมน้ำมันวันละ 1,000 ขายข้าวได้ทำนาทั้งชีวิตได้ 8,000 ถึง 9,000 ต่อตันนะ
ครับ
สูงว่าแทบจะไม่คุ้มเลยนะคะ
ครับ